เอาละครับในเกมของ Play Together นะครับ วันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับ ร่องรอยของแป้งต๊อกที่หายไปเนี่ยวันที่สามแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นการตามล่าอยู่ใน town นะครับ ก็ ถ้าใครที่ไม่รู้นะครับว่า town อยู่ไหนก็นี่เลย town คือ จุดที่เราอยู่บ้านนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ town นะก็เดินมาตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้จุดแรกที่ผมมาเนี่ยก็คือเดินมาตรงนี้เลย ในตำรวจครับ แล้วก็ เอาไปเลยหนึ่งนี่ ที่หนึ่งนะ จากจุด ตรงหน้าสถานีตำรวจนะครับ เดินมานิดหน่อยนะครับ ขยับมาทาง ทางซ้ายนิดนึงนะเนี่ย ผมบอกเลยว่าวันนี้ เนียน เนียน เนียนกับเมื่อวานอีก อันนี้คือจุดที่สองนะครับ จุดที่สามที่ผมเจอเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะว่าตรงเนี้ย <laughs> โคตรโคตรอันนี้เลย ซ่อนโคตรเนียนอะ ตรงนี้ครับ มันจะมีสะพานอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราเดินมาจากสถานีตำรวจนะครับ จุดที่เราเข้ามานะ แล้วก็ลงมา จะมีเป็ดอยู่ตัวหนึ่งครับเนี่ย นี่คือจุดที่สามนะครับ บอกเลยว่า โคตรเนียน ครับ ต่อมาจุดที่สี่นะครับ อ่ะอันจุดที่สี่นะ ก็จะเป็นเดินมาจากเมื่อกี้แหละ ตรงเป็ดเมื่อกี้นะครับ เดินมากระโดดขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเห็นรถ รถจอดอยู่นะครับ ก็เอาเลย จุดที่สี่นะ จุดที่ห้าครับ ต่อจากที่เดิมนะครับ ตรงรถที่เราเก็บเมื่อกี้นะครับ จะเป็นอยู่จักรยานที่เนี่ย เออ เริ่มใกล้ๆกันนะครับ เอาละครับ จุดที่หกนะ เลยสถานีตำรวจมาเลยมาไกลเลยครับ สุดแมปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่ใช่ฝั่ง ที่แล้วนะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เดินมาทางนี้ครับ เนี่ย ซ่อน ซ่อนอยู่ตรง โอ้โห ตรงรูปกลวยตัวเนี้ย เออ อ่ะ จุดที่เจ็ดนะครับ ถัดมาจากปั๊มแก๊ส มันเป็นปั๊มแก๊สเนาะ เดินมานิดหน่อยครับ จะเห็นเนี่ย ตัวที่แบบยืนเกรงอยู่เนี่ย เอ็น พี ซี ยืนเกรงอยู่ครับ จะเป็นร้าน อันนี้ร้าน น่าจะเป็นจดหมายมั้งครับ เนี่ย เอาไปเลย เอาละครับ จุดที่แปดนะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> อันนี้ก็เนียนนะ ผมหาอยู่นะ ก็คือเดินมาจากตรงที่เรามาในแมปนี้ใช่ไหม เอ็น พี ซี อยู่ครับเนี่ย เราก็เดินมาตรงนี้ เนี่ย จุดที่แปด เอาละครับ จุดที่เก้านะครับ ก็จะมาอยู่ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะ ที่แบบเหมือนเอเลี่ยนอะ ได้อยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่ง ทางด้านของที่เรามาเก็บตรงรถกับตรงจักรยานอะ รถแบบฝั่งนี้นะ โหซ่อนเนียนมาก อ่ะ อันนี้จุดสุดท้ายของผมนะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านของที่เราเดินตรงมาเลยนะ ตรงมาทางด้านของจุดที่เราเข้ามาในแบบนี้ใช่ไหม เดินตรงมาเลยครับ ไม่ใช่ฝั่งตรงหน้าสถานีตำรวจนะ จะอยู่ตรงตัวที่อยู่ในแถวเมืองแถวบ้านเราอะ ก็มีเนี่ย อ่า ครบแล้วนะครับ เนี่ย จะเห็นถ้าเดินมาตรงมาเลย เนี่ย ครับ ประมาณนี้นะ จุดสุดท้าย เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการหาต๊อกในวันที่สามนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหายากพอสมควรอยู่นะ เนี่ยก็รับไปเลยครับ เมื่อเราครบเรียบร้อยนะ วันนี้ก็จะได้มีการ์ดอีกนะครับ อือหือ อือหือ ใครที่การ์ดยังไม่ครบนะครับ มาร่วมกิจกรรมนี้เพื่อตามหาการ์ดได้นะครับ แล้วก็ได้นี่เลยของสะพายหลังนะครับ กระเป๋านำโชค อ๋อ เรียกได้ว่าเท่เลยนะ นะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ <laughs> ถ้าผมพาเดินวนไปวนมาไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็มันอยู่ที่เราเจอจริงๆนะครับ บางทีมันไม่รู้ไงว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ ก็เลยต้องเดินไปเดินมาอยู่นิดนึงนะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมมาตามหาต๊อกวันสุดท้ายกันนะครับ วันที่สามนี้ แป้งร่องรอยของแป้งต๊อกที่หายไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายละนะตามจะมีทั้งหมดสามวันนะครับ ในการตามหาของกิจกรรมนี้นะครับ แต่ว่ากิจกรรมก็รู้สึกว่าจะเริ่ม ก็คือน่าจะใช้เวลาเจ็ดวันมั้งใช่ไหมครับ เจ็ดวันเจ็ดวันนะครับ ในการก็ยังเหลือเวลานะอีกสี่วันนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ เกมอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะ ไปแล้วครับ